สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน หัดทำข้อสอบภาษาเยอรมัน การแนะนำตัวนะคะ วันนี้เราจะมาหัดแนะนำตัวเวลาเราไปสอบ RI ภาษาเยอรมันนะคะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เห็นไหมคะ กระดาษตัวนี้เวลาเราไปแนะนำตัวส่วนมากแล้วเขาจะให้ตัวนี้มานะคะ คือการแนะนำตัว Sprechen Teil I sich vorstellen คือการแนะนำตัว อันแรก Name ชื่อ อันที่สอง Alter อายุ อันที่สาม Land ประเทศ อันที่สี่ Wohnort ที่อยู่ อยู่ที่ไหน Sprechen ภาษา Beruf งาน โอเค เราไปดูกันเลย อันแรก Name Name คือชื่อนะคะ Ich heiße B Mama ฉันชื่อ B นามสกุล Mama หรือจะพูดว่า Ich bin B Mama Ich heiße B Mama Ich bin B Mama มันพูดได้สองแบบนะคะ หรือบางครั้ง ตัวนี้เขาจะถามเรานะคะ Wie ist Ihr Vorname? Wie ist Ihr Vorname? คือเขาถามว่าคุณชื่ออะไร เราจะตอบว่า Ich heiße B หรือ Ich bin B เขาจะถามนะคะ บางทีเวลาเราแนะนำตัว เราแนะนำตัวเสร็จแล้วเขาจะถามนะคะ Wie ist Ihr Vorname? เราก็ตอบว่า Ich heiße B หรือ Ich bin B แต่ถ้าเขาถามว่า Wie ist Ihr Nachname? Nachname คือเขาถามถึงนามสกุลแล้วนะคะ นามสกุลคุณคืออะไร Wie ist Ihr Nachname? นามสกุลคุณคืออะไร เราก็ตอบว่า Mein Nachname ist Mama. นามสกุลฉันคือ Mama. Mein Nachname ist Mama. นามสกุลฉันคือ Mama Mama หรือ Mama ไอตัวชื่อนี้นะคะ มันมีสองแบบนะคะ แบบทางการและไม่ทางการ เวลาเขาถามเราแบบทางการคือแบบไม่สนิทสนมกัน เป็นทางราชการหรือเป็นแบบไม่สนิทสนมกันเนาะเขาจะถาม เวลาเราไปสอบคือไม่รู้จักกันอยู่แล้วเนาะเขาจะถาม Wie heißen Sie? คุณชื่ออะไร เราก็ตอบว่า Ich heiße B Mama หรือ Ich bin B Mama คือคุณชื่ออะไร เราก็ตอบว่าฉันชื่อ B Mama มัน Ich heiße B หรือ Ich bin B Mama มันจะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเขาจะถามว่า Wie ist Ihr Nachname? คือจะถามนามสกุลแล้วนะคะ เราก็ตอบว่า Mein Nachname ist Mama. Mein Nachname ist Mama. เป็นไงบ้างคะหัวข้อแรก เกี่ยวกับชื่อ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ คือเราเอาหัวข้อแรกไปก่อนเนาะ คือถ้าเราเก่งแล้วเราก็แนะนำตัวเลย Ich bin B ฉันชื่อ B Ich bin 41 Jahre alt ฉันอายุ 41 ปี Ich komme aus Thailand ฉันมาจากประเทศไทยนะคะ Land แปลว่า ประเทศ Wohnort Ich wohne in Berlin ฉันอยู่ที่เบอร์ลิน Sprechen Ich spreche Thai, English und Deutsch ฉันพูดภาษาไทย อังกฤษ และก็ภาษาเยอรมัน Beruf เราจะ สมมุติว่าเราเป็นพยาบาลก็ได้ Ich bin Krankenschwester ฉันเป็นพยาบาล แต่ถ้าเป็นหมอนะคะ หมอผู้หญิงจะพูดว่า Ich bin Ärztin ฉันเป็นหมอผู้หญิง ที่เยอรมันเขาจะแยกนะคะ เวลาหมอผู้ชายก็เรียกอีกอย่าง หมอผู้หญิงก็เรียกอีกอย่าง ทุกอาชีพเลยนะคะ เขาจะแบ่งแยกเพศ เพศผู้หญิง เพศผู้ชาย ต่อไป Ich bin Arzt คือเป็นหมอผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นตำรวจล่ะคะ ตำรวจจะพูดว่า Ich bin Polizistin ฉันเป็นตำรวจผู้หญิง Ich bin Polizist ฉันเป็นตำรวจผู้ชาย หรือใครที่เป็นเด็กเสิร์ฟ Ich bin eine Kellnerin ฉันเป็นคนเสิร์ฟ ฉันทำงานเป็นคนเสิร์ฟในร้านอาหาร คือจะเป็นผู้หญิงนะคะ Ich bin eine Ich bin eine eine นะคะ Ich bin eine Kellnerin ฉันทำงานเสิร์ฟในร้านอาหาร Kellnerin เป็นผู้หญิงนะคะ หรือฉันทำงานเสิร์ฟที่เป็นผู้ชายจะพูดว่า Ich bin Kellner Ich bin Kellner เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าแต่ละอาชีพมันจะแบ่งแยกเพศนะคะ โอเค วันนี้เราพอแค่นี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะวันนี้ พอแค่นี้แล้วเนาะวันนี้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย